วันนี้นะคะจะมาโละสินค้านะคะโละแบบสุดๆไปเลยโละแบบขาดทุน เราขอแจ้งนิดนึงว่าถ้าล็อตนี้หมดนะคะ ไม่ใช่คลิปนี้นะ เพราะว่าถ้าของมันไม่หมดเราก็ต้องมาถ่ายเรื่อยๆล็อตนี้หมดเราอาจจะห่างหายไปสักพักหรือว่าเราอาจจะแบบ ไม่ได้รับมาอีก อันนี้คือยังไม่แน่ใจนะคะ แต่เท่าที่ดูคือแบบมันขายยากมากแล้วขายไม่ค่อยได้นะคะ เลยทำให้เราแบบอาจจะห่างๆสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าขายล็อตนี้หมดเนาะ แต่ก็ดูก่อนนะคะ หรือบางทีก็ถ้าขายดีก็อาจจะ อยู่ต่อ แต่ว่าทุกวันนี้คือหารับก็ยาก แล้วก็ขายก็ยากนะคะ เดี๋ยวเรามา โละล็อตนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าล็อตหน้าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นจูวี่มาร์กตัวนี้ค่ะ ปกติ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เอาไปในราคาแค่ หกสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ สิบ กระปุกนะคะ หกสิบ บาทนะคะ มี สอง สูตร อันนี้เป็นสูตรสิว อันนี้เป็นสูตรหน้าใสนะคะ ก็สนใจทักได้เลยของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ จาก สามสิบห้า บาท เอาไปแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ เหลือตัวเดียวเนาะ เนื้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เอาไปแค่ สิบ บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีแทททูตัวนี้ของ Sexy Peach Puni เลยนะคะ ตัวนี้ ยี่สิบ บาทนะคะ เนื้อน้องนิ่มสโลนะคะ แต่ว่า ก็ มันเป็นแพ็กเกจ มันมีลมอะค่ะ ตัวนี้ ยี่สิบ บาทนะคะ เนื้อดีมาก ตัวนี้เซลล์เหลือตัวละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จากตัวละ สี่สิบ แต่ก่อนขายตัวละประมาณ หกสิบ นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เหลือ สอง ตัวนะคะ ราคาทุกชิ้นไม่รวมส่งนะคะ คือลดสุดๆแล้วอย่าต่อเลยเนาะ ค่าส่ง สี่สิบ บาทนะคะ ลืมบอกเนาะ สามสิบ บาทนะ อันนี้ตัวละ สามสิบ บาท มินิพีทไอบูมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูตำหนินะ มีบาวเชนนะ ตำหนิก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ อันนี้ แลนะคะ เป็นรุ่นแรกเลย ตัวนี้ราคา แปดสิบ บาทนะคะ แมวตัวนี้นะคะ น้องมีตำหนิแบบนี้เห็นไหม เนื้อดีมากๆนะคะ รับประกันเนื้อดีเลยตัวนี้ ตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็นงานแท็กนะ ตัวนี้นะคะ ตัวละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ มีสองสีของแซมมี่นะคะ ของครบเนาะ ราคาเต็มที่ได้มานะคะ เอาไปแค่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ กูเดทามะตัวนี้นะคะ ราคาตัวนี้ แปดสิบ นะคะ แลแล้วนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะ แท็กพี่แตมตัวนี้จาก หนึ่งร้อย เอาไปแค่ แปดสิบ บาทนะคะ เป็นฟีสามแบรนด์นะคะ มือหนึ่งนะ อันนี้นะคะ ปอมปอมมีตอนอแบบนี้นะคะ ตัวนี้เอาไปแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ Hello Kitty Head Bun นะคะ ตัวนี้ เอ่อ ตอนอตรงนี้นะคะ ราคาตัวนี้ เอ่อ เก้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าน้องแลแล้วเนาะ แล้วก็ได้มาแพงมากด้วย Hello Kitty จะราคาสูงกว่าชาวบ้านนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องรับมาราคาสูงมาก ตัวนี้นะคะ เท่าที่ดูก็ตำหนิประมาณเนี้ย คือนิดเดียวเอง ตัวนี้ราคา เก้าสิบ นะคะ นี่นะ งานสวยมาก ตัวนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่า อ๋อ ตัว เอาให้ดูตำหนิก่อนแบบนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เลย แรงมากๆนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นใครมีด้วยนะ คือรีบมาเอาเลย ใครสะสมของแร คาเฟ่ตัวนี้นะคะ เก้าสิบ บาทนะคะ ชิ้นใหญ่มากของครบทุกอย่างเลย ปาเทกิตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อย บาทนะ ปาเทกิตัวนี้ของครบนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วตัวนี้จะสโลว์ด้วยนะ คือแบบมันไม่ค่อยเห็นอะ ตำหนิแคกตามตัว ตัวนี้นะคะเป็นมินิเบเกอรี่รอยัลซอฟนะคะ ตัวนี้ ของแรนะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ แรมาก ตัวนี้จากร้อยยี่สิบ เอ้ย จากหนึ่งร้อยห้าสิบ เอาไปหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ตัวนี้รับมาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบนะ คือแบบ ไม่อยากจมทุนไปกว่านี้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ มากาลองตัวนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบจริงๆนะคะ เพราะว่าน้องแบบทุนมาแรงเวอร์ เนื้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวละห้าสิบนะคะ ตอนอแบบนี้เลย ห้าสิบบาท พิซซ่าจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาไป หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ เนื้อดีมาก แก้วมังกรคิวตี้ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อย บาทนะ ตำหนิแบบนี้คือรับมาแพงมากนะคะ ตัวนี้ เนื้อดีมากๆเลย นี่นะ ของคิวตี้แท้เลย โพสต์ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ตำหนิแบบนี้แล้วก็อาจจะมีแบบอันนี้นิดหน่อยเนาะ ชิ้นใหญ่มาก ตัวนี้เท่าที่ดูคือแทบไม่มีตอนอนะคะ แล้วก็สีนี้หายากกว่ามั้ง เขาบอกมา ตัวนี้เอาไปสองร้อยบาทนะคะ เทียบมือหนึ่งนะคะ อ๋อ ลืมบอกร้านเราก็มีของแหล่นะคะ อีกเยอะเลย ประมาณเนี้ย ที่โดนเทมานะคะ แต่ว่าบางชิ้นก็โดนจองแล้ว ก็อันนี้คือเมื่อกี้คือยกตัวอย่างนะ ก็ใครอยากได้ก็ให้ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างแรงเนาะ พอรับมาแรง ประมาณนี้ อันนี้ของ iBoom นะคะ สองร้อยบาทนะ คือแรงมากๆมากๆ แล้วก็มีลายเซ็นด้วย นี่ แล้วก็อันนี้มือหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใครสนใจทักมาได้มีอีกเยอะเลยนะคะ English Base นะคะ ทักมาเสนอราคานะคะ สภาพเทียบมือหนึ่งเห็นไหมว่าแพ็กเกจแบบไม่ยับนะคะ ทักมาเสนอราคาเอานะ ต่อมามะนาวนะคะ ตัวนี้ เอาไปแค่สองร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนตัวนี้เทียบมือหนึ่งนะคะ เอาไปแค่สามร้อยบาทนะคะ ถูกมากๆ หมูตัวนี้สามร้อยบาทนะคะ คือมันราคาค่อนข้างสูงด้วยความที่มันหายากมาก เอ้ย หายากด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ย นี่นะ คือน้องน่ารักมากทุกคนแบบ คือเราเก็บตัวหนึ่งอะ คือต่อให้โละยังไงก็คือทำใจขายหมูทั้งหมดไม่ได้จริงๆนะคะ สามร้อยบาทนะ นี่มีลายเส้นไอบูมทั้งแม่ทั้งลูกเลย ตัวลูกก็มี นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ สามสิบบาท เนื้อดีมาก ตัวนี้ของ อาโอยาม่าโตเกียวเลยนะคะ เอาไปแค่ยี่สิบบาทพอ จมทุนนะคะตัวนี้ กล้วยยักษ์เอาไปแค่สามร้อยพอ ตอนอประมาณนี้ครับ สามร้อยบาท ตัวนี้เซลล์จากสามร้อยหกสิบนะคะ เหลือสองร้อยห้าสิบนะ เค้กคอเค้กไอบูมคือต้องมีนะคะ ตัวนี้ อ่า ไข่ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบเนี้ย ตัวนี้ของคิวตี้นะ ราคาสูงนิดนึง พอรับมาแพง นี่นะคะ ตัวนี้ ร้อยหกสิบนะคะ แลแล้วนะ ตัวนี้เป็นครีมพับนะคะ ตัวต่อไปเป็นครีมพับคิตตี้นะคะ ตัวนี้ขอจมทุนที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะ ตอนอแค่นี้เลย นี่นะ ป๊อปอ้วนตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะ ตัวใหญ่มาก คือเทียบกับกล่องอันเนี้ย ดูดิ คุ้มมากๆนะคะตัวนี้ ขนมปังนะคะ จาก สองร้อยห้า สามร้อยหกสิบ เอาไปแค่ สองร้อยสามสิบ พอ ตอนอแบบนี้ ครัวซองมีสองชิ้นนะคะ ชิ้นที่ไม่มีถุงตัวนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนชิ้นนี้ของครบนะคะ ตำหนิน้อยแทบไม่มีเทียบมือหนึ่งนะคะ ตัวนี้เอาไป สามร้อย บาทเท่านั้นถูกมาก ต้องรีบมาตำแล้วนะ ปังแองเจิลตัวนี้นะคะ เอาไป สองร้อยห้าสิบ นะ ปี สองพันสิบหก เลย นกตัวนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะ อ๋อ ลดอีกดีกว่า เอาไปแค่ สองร้อยสามสิบ พอ สองร้อยสามสิบ พอ จาก สามร้อย อ่ะ อะ จมทุนสุดๆแล้ว นี่นะ ส่วนตัวนี้เทียบมือหนึ่งอะ คือแบบเท่าที่ดูคือแบบไม่มีตอนอเลย เพราะเนื้อน้องไม่ใช่เนื้อเคลือบ ตัวนี้ปกติ สามร้อยหกสิบ เอาไปแค่ สองร้อยแปดสิบ พอ คือแบบที่สุดนะคะ ใครยังไม่มีต้องรีบมาเก็บนะตัวนี้ ของก็หมดประมาณนี้นะคะ สนใจทักไลน์ได้เลยนะคะ ค่าส่งเริ่มต้น สี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเพิ่มชิ้นต่อไปแล้วชิ้นใหญ่นะคะ อาจจะมีเก็บเพิ่มนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อ๋อ สำหรับคนที่สนใจของแร่ทักมาได้เลยนะ อย่างเค้กไอบูมอะไรเงี้ยคือมีอยู่นะคะ